สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำการเปลี่ยนเครื่องยึดเหนี่ยวรางนะคะ มีแผ่นรองรางค่ะ แล้วก็ insulator มี 2 ขนาดนะคะ สีฟ้าเป็น 11.5 ค่ะ แล้วก็สีน้ำเงินเป็น 14.5 มีสปริงคลิป 2 ฝั่งนะคะ แล้วก็ pan puller ค่ะ เราจะเริ่มใส่จานรองรางก่อนนะคะ แล้วก็ดัน รางเข้ามาทับ แล้วก็ใส่ insulator นะคะ สีฟ้าจะใส่ด้านในค่ะ สีน้ำเงินจะใส่ด้านนอก แล้วก็ใส่สปริงคลิปนะคะ ต่อไปเราจะมาทำการใส่สปริงคลิปนะคะ เอา pan puller ไปเกาะตรงนี้นะคะ
ต่อไปเป็นการถอดสปริงคลิปนะคะ
เราจะมาเช็คดูว่ามี insulator ตัวไหนที่เสียไหมนะคะ ตัวนี้ปกติดีค่ะ ตัวนี้มีจุดตรงนี้เสียนะคะ เราจะทำการเปลี่ยนใหม่ ใส่สปริงคลิป ค่ะ
ต่อไปเราจะใช้ pan puller ใส่เครื่องยึดเหนี่ยวนะคะ
ระวัง สวัสดีค่ะ ขอจบการ
สาธิตการใส่และถอดอุปกรณ์เครื่องยึดเหนี่ยวรางเพียงเท่านี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ